สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการตกงานอย่าตกใจค่ะ แน่นอนค่ะ ชายหนุ่มคนเดิมเช่นเคยข้างกายของเมลดานะคะ ดรณัฐพลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ขาห่างหายกันไปนาน ต้องใช้คำนี้
แวบเดียว แวบเดียว
<laughs> ไม่แฟนรายการของเรามีแฟนรายการประจำนะคะเพราะว่ารับชมจาก
ครับ
YouTube บ้างจากเพจของเราบ้าง
ครับ
แล้วก็โทรมาสอบถามน้องฟ้าบ้าง
ครับ
บอกว่าเอ๊ะทำไมดูกี่ครั้งก็รีรัน ทุกอาชีพดูหมดแล้ว
ดูแล้วได้ไอเดียอะไรหรือเปล่า กลับไปดูซ้ำ
ค่ะ
ต้องถามด้วยนะครับ
<laughs> ดูซ้ำหรือว่าพวกเราไม่มีเวลาคุณผู้ชมค่ะนี่คือยอมรับผิดนะ
<chuckles> นั่นแหละครับ
พิธีกรสองคนนะคะ ยอมรับผิดว่าไม่มีเวลาจริงๆนะคะในการมาแนะนำอาชีพใหม่
ครับ
แต่วันนี้ฤกษ์ดีต้องบอกว่าหลังสงกรานต์ปีใหม่ไทย
ครับ
เราจะเริ่มกลับมาทำงานกันตามปกตินะคะ บอกกันไว้ก่อน
ครับผม
ค่ะแน่นอนค่ะหลายคนที่เป็นแฟนรายการนะคะ บอกว่าเอ๊ะก่อนจะชมอาชีพแน่นอน ต้องมีแนะนำหนังสือกิมมิกนี้ไม่เปลี่ยนแน่นอนค่ะ หนังสือเล่มแรกของอาจารย์นะคะ สีแดงค่ะ
จุดประกายความคิดสร้างธุรกิจส่วนตัวครับ
อาจารย์คะเล่มนี้เขาบอกว่าหลายปีแล้วนะ ประมาณสักกี่ปีได้ประมาณประมาณ
อ่า ถ้า ถ้าจากนับจากวันที่ครั้งแรกที่หนังสือเล่มนี้ออกผมว่าน่าจะมีเวลาใกล้เคียงประมาณสัก
ค่ะ
แปดถึงสิบ ปีประมาณนี้ครับ
แปดถึงสิบปีค่ะอาจารย์ขาต้องมารีมายกันหน่อย เตือนความจำกันหน่อยว่าตอนนั้นอะไรที่จุดประกายให้อาจารย์เนี่ยเขียนหนังสือเล่มนี้คะ
ต้องบอกว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่อะครับ
อืม
ผมว่าใน
ค่ะ
ในความฝันในความลึกๆของแต่ละคนก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเพราะฉะนั้นพอความที่มีคนอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีคำถามที่ถามเข้ามาอยู่เยอะมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในงานสัมมนาในงานสอนใน
อืม
งานบรรยายที่ไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
ทุกคนก็จะถามว่าถ้าอยากจะเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวเนี่ยควรจะเริ่มต้นอย่างไร หลายๆคำถามหลายๆครั้งที่มีโอกาสได้คุยก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้มีหนังสือเรื่องจุดประกายความคิดสร้างธุรกิจส่วนตัวครับคุณเมย์
อืม แน่นอนค่ะอาจารย์ขาหลังสงกรานต์ทั้งทีนะคะหลายคนบอกว่าโอ้โหช่องทางการรับชมของเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ชมได้หลายกล่องบางคนอาจจะไม่เคยดูและอาจจะสงสัยเอ๊ะดรณัฐพลคือใครต้องบอกนะคะไป
น่า ครับ
Google ได้เลยค่ะดรณัฐพลประดิษฐ์ผลเลิศนะคะต้องบอกว่าอาจารย์เขียนหนังสืออาจารย์สอนหนังสืออาจารย์เป็นนักธุรกิจอาจารย์ทำหลายอย่างมากนะคะนั่นก็คือเหมือนอาจารย์เจอคนมากมาย
ครับ
แล้วก็นำประสบการณ์ความรู้มาเขียนหนังสือแน่นอนค่ะเล่มสีแดงเนี่ยหลักๆเบสิกเลยชอบบทหนึ่งจังเลยที่อาจารย์บอกว่าพอกันทีชีวิตลูกจ้างเหมือนบอกใครหลายๆคนเลยเออ
อัน อันนี้ต้อง ต้องบอกว่าคือเนื่องจากพอ
ค่ะ
พอบางครั้งเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่เป็นตัวหนังสือ
ค่ะ
บางครั้งเราอ่านเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันโดนใจมันโดนหัวใจเราจริงๆเราเป็นลูกจ้างมาสิบปีแล้ว
ค่ะ อืม
เราอยากจะเปลี่ยนชีวิตของเรา แต่ในความเป็นจริงแล้วบางครั้ง การเป็นลูกจ้างก็อาจจะเหมาะกับคนบางคนนะครับ
อื
ไม่ได้บอกว่าทุกคนเนี่ยเหมาะกับการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว
ม ค่ะ
แต่ต้องไม่ลืมว่าถ้าเรามีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจ
ค่ะ
ส่วนตัวของเราเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถที่จะสร้างโอกาสดีๆในชีวิตได้เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถเลือกทำในสิ่งที่เราอยากจะทำได้
อืม
เราสามารถควบคุมบริหารจัดการเวลาด้วยตัวของเราเองได้และที่สำคัญทุกแรงทุกสิ่งที่เราทำไป
อืมค่ะ ค่ะ
มันจะสะท้อนกลับมาที่ธุรกิจของเรา
แต่ที่สำคัญค่ะอาจารย์สอนเสมอนะคะว่าถ้าทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยต้องทุ่มทั้งตัว
ใช่ครับ
เพราะมันจะต้องใช้
มันทั้งเหนื่อย มันทั้งหนัก
เวลาก็แทบไม่มีเวลาส่วนตัวนะอาจารย์บอกว่าต้องทำทุกอย่างก่อนในเบื้องต้น
เราทำคือสมัยที่เราทำงานประจำเนี่ยบางครั้งเราอาจจะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เรามีกรอบเวลาในการทำงานเพียงแค่
อืม
แปด ชั่วโมงทำการบางคนอาจจะทำงานเลิกดึกหน่อย
ค่ะ
ไปทำงานอาจจะถึง สองทุ่มสามทุ่ม
เป็นกะเป็นกะ อา
อ่าแต่พอเวลาเราทำธุรกิจส่วนตัวเราเนี่ยเราบอกว่าทั้ง
ค่ะเข้าเวร ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเวลาที่เราตื่นเรามักจะนึกถึงบางทีนอนหลับยังต้องฝันถึงเลยว่าธุรกิจของเราในอนาคตจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
เราจะวางแผนเราจะแก้ไขเราจะปรับปรุงอย่างไรได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างอาจารย์บอกว่าลูกจ้างบางคนอาจจะเหมาะกับลูกจ้างนะ
ครับ
แต่บางคนอาจจะทำธุรกิจได้
ครับ
อาจารย์คะเวลาเราทำงานเนี่ยหรือว่ามีความฝันปุ๊บ เราจะทิ้งลูกจ้างเลยไหม หรือว่าต้องทำควบคู่กันไป เออ
ต้องตอบก่อนต้องถาม
หรือแบบอีโก้สูง
ต้องถามตัวเองก่อน
อีโก้สูง
ต้องถามตัวเองก่อนคุณเมย์ว่าเรามีความพร้อมจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนบอกว่าไม่อยากทำงานประจำแล้วเบื่ออยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเพราะเจ้าของธุรกิจว่างไม่ต้องทำอะไร
อืม ค่ะ
อันนี้อาจจะคิดผิด
ค่ะ
แต่ถ้าเราบอกว่าเราอยากทำธุรกิจส่วนตัวของเราเพราะเราเห็นว่าการที่เราจะทำธุรกิจส่วนตัวนั้น
อืม ค่ะ อืม
จะทำให้เรามีโอกาสทำในสิ่งที่เราฝัน เราได้ทำในสิ่งที่เราอยู่ในออฟฟิศเนี่ยมันมีกรอบทำให้เราไม่สามารถทำธุรกิจนั้นได้
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นอาจจะเป็นช่องทางเป็นการเริ่มต้นที่ดี
อืม คุณผู้ชมค่ะต้องบอกนะคะสำหรับเล่มสีแดงค่ะ
นะครับ
ตอนนี้อาจจะหายากสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตีพิมพ์มาอย่างที่อาจารย์บอกประมาณสัก
ครับ
แปด ปี เก้า ปีประมาณนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าพลาดเล่มสีแดง แต่ถ้าใครมีอยู่ก็ดีนะ แต่ถ้าพลาดเล่มสีแดง นี่อาจารย์ค่ะเล่มนี้เลยค่ะอาจารย์
Business Startup ธุรกิจส่วนตัวสร้างได้ง่ายนิดเดียวครับ
ง่ายจริงเหรออาจารย์
ต้องบอก
พยายามจะทำอยู่เนี่ยไม่ง่ายเลยอะ
ต้องบอกว่าไม่ยากแต่หลายๆคนมักจะเริ่มอย่างนี้คุณเมย์คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัดสินใจทำธุรกิจเสร็จวันนี้ตัดสินใจพรุ่งนี้ยื่นใบลาออกอีกสามวันเปิดร้าน
ค่ะ
เรามักจะเริ่มต้นธุรกิจกันด้วยความรู้สึกเราไม่ได้เอาจากความพร้อมจริงๆไง
โอ
ถ้าเราเตรียม้ตัวเรามีการวางแผนเรารู้เหมือนกับเรากำลังจะเดินทางถ้าเราขับรถในกรุงเทพ
ค่ะ
เราอาจจะรู้สึกสตาร์ทรถเหยียบคันเร่งขับไป
ไปไหนก็ได้อืม
ไปไหนก็ได้เรารู้ทางแต่ถ้าวันดีคืนดีบอกเราจะไปสุโขทัย
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปพิจิตรเรารู้เส้นทางไหมว่าเส้นทางไปอย่างไรเรามีการเตรียมความพร้อมไหมว่าถ้าไปถึงเจอน้ำท่วมถนนไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด
อืม ค่ะ
เราจะไปเส้นไหนแทน
ที่สำคัญค่ะอาจารย์ เส้นทางไปสุโขทัยมีหลายเส้นทาง ถูกไหมคะเหมือนความสำเร็จของเราเหมือนกัน
ใช่ครับ
เราจะไปทางไหน อ่ะมันมันอาจจะถึงจุดหมายปลายทางเหมือนกันแต่เวลาไหน
ใช่คือ คือบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราตัดสินใจเริ่มทำธุรกิจ
เออ ค่ะ
เรามักจะมองเห็นความสำเร็จเนี่ยมันใกล้มากแต่ในความเป็นจริงคนที่ทำธุรกิจทุกคนจะรู้ดีครับว่าเราไม่สามารถที่จะทำอะไรด้วยด้วยความรวดเร็วโดยปราศจากการวางแผน
ค่ะ แต่ในบทนี้นะคะต้องบอกว่าในเล่มนี้มีหลายบทด้วยกันที่น่าสนใจแต่เมย์ชอบบทที่สามค่ะอาจารย์อาจารย์บอกว่าลงสนามธุรกิจอย่างมั่นใจมั่นใจยังไงมั่นใจแค่ไหนทุ่มเต็มร้อยเลยไหมเออ
ครับ ถ้าเรามีความพร้อมเราก็มีความมั่นใจ
ค่ะ
เราต้องคิดก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำนั้นมันมีความแตกต่างมันมีโอกาสอย่างไรบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเราจะไปถึงจุดหมายนั้นน่ะเราต้องเตรียมตัวอย่างไร
ค่ะ
เหมือนกับคุณเมย์ถ้าคุณเมย์เตรียมตัวได้ดีก่อนที่คุณเมย์จะทำธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจของคุณเมย์โอกาสที่จะล้มเหลวมันก็น้อยลง
อืม
ถ้าเทียบกับคนที่เปิดร้านขายของเปิดโรงเรียนสอนนู่นสอนนี่ทำนู่นทำนี่โดยที่ไม่ได้เตรียมตัวเลยว่าเงินทุนของเรามีเพียงพอสำหรับการเปิดธุรกิจในระยะสักหกเดือนหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ามีลูกค้าเข้ามาเยอะๆจะทำอย่างไร
ค่ะ
ลูกค้าซื้อสินค้าไปแล้วไม่พอใจ
อืม
เราจะมีวิธีป้องกันและแก้ไขอย่างไร ถ้าลูกค้าไม่มาเราวางแผนในการที่จะเรียกลูกค้าในการทำการตลาดเพื่อส่งเสริมให้คนมาใช้บริการของเรา เราวางแผนไว้อย่างไรหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเราวางแผนไว้ดี เราก็พร้อม พอพร้อมเราก็มั่นใจ
อืม นะคะก็ต้องบอกกันไว้นะคะว่าในเล่มนี้นะคะรวมถึงเล่มสีแดงเองค่ะมีหลายบทนะคะที่น่าสนใจค่ะต้องบอกว่าคุณผู้ชมนั้นต้องไปหาหนังสือมาอ่านนะคะแล้วจะทราบเลยว่าที่อาจารย์เขียนนั้นมีสาระความรู้แค่ไหนอย่างเช่นเรื่องของภาษีหลายคนอาจจะไม่
นะครับ ครับ
concern ไม่สนใจเอ๊ะทำไมต้องจดทะเบียนต้องจดภาษีต้องเสียภาษีหรือว่าการมีลูกจ้างมากกว่าหนึ่งคนต้องยังไงบ้างถูกไหมคะ
ใช่ครับ
มีอยู่ในสองเล่มนี้นะคะหาชมกันได้แต่ที่สำคัญอาจารย์คะทำไมอะเวลาหมดแค่เบรกแรก
ทำไมหมดเร็วจังเลยไม่ได้คุยกันตั้งนาน
อ๋อคือ
ได้คุยกันแวบเดียวรู้สึกไม่ไม่จุใจนะ
ไม่ใช่อ่ะเบรกแรกคุณผู้ชมค่ะต้องพักกันสักครู่นะคะเรื่องของหนังสือสองเล่มนี้นะคะหาซื้อได้ค่ะตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะมีวางขายค่ะหรือว่าลอง Google ดูนะคะทั้งชื่ออาจารย์และชื่อหนังสือนะคะมีหลายเรื่องด้วยกันเบรกนี้พักสักครู่เดี๋ยวเบรกหน้าค่ะมีหนึ่งอาชีพแนะนำหลังจากเทศกาลสงกรานต์คนเราต้องฟิตกันหน่อยอาจารย์
ต้องดูดูแข็งแรงดูกระฉับกระเฉงทะมัดทะแมง
เราเนี่ยใส่ชุดเราใส่ชุดดำเราใส่ชุดสีเทาเพราะอะไรรู้ป่ะคะอ้วน <laughs> แต่ตอนนี้เราจะ
ขายความลับหมดเลย
เราจะมี personal ส่วนตัวมาหรือเปล่า
อ่า
อ่าอาชีพอะไรใบ้ใบ้ใบ้แค่นี้ก็พอนะใบ้นะพักสักครู่เดียวค่ะดื่มน้ำดื่มท่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาเฉลยค่ะที่สำคัญนะคะเป็นหนุ่มๆด้วยสาวๆห้ามพลาดค่ะ
ครับ